นิทานเรื่องการผจญภัยของจิ้งจอกขาวในเมืองหิมะ จิ้งจอกขาวกำลังวิ่งเล่นอยู่บนถนนหิมะในเมืองหิมะ เขารู้สึกตื่นเต้นกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสวยงามและความหวังในขณะที่หิมะตกโปรยปราย ทันใดนั้นจิ้งจอกขาวได้พบกับเพนกวินผู้ช่วยที่กำลังพยายามหาเส้นทางไปยังตลาด เขาช่วยเพนกวินและทั้งสองเป็นเพื่อนกัน ทั้งสองเดินไปด้วยกันจนได้พบกับวิญญาณหิมะที่กำลังลอยอยู่เหนือถนน หญิงสาวเจ้าหญิงจากหิมะยิ้มให้พวกเขา จิ้งจอกขาวและเพนกวินช่วยกันข้ามกำแพงหิมะที่สูงใหญ่ ทั้งสองรู้สึกท้าทาย แต่ก็มีความหมายในการช่วยเหลือกัน เมื่อพวกเขาผ่านกำแพงไปได้ พวกเขาได้พบกับตลาดที่มีของขวัญมากมาย ทั้งสองรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุข จิ้งจอกขาวและเพนกวินเลือกของขวัญให้กันและกัน เป็นการแสดงถึงมิตรภาพที่แท้จริง ก่อนที่จะกลับบ้านวิญญาณหิมะ มอบความมหัศจรรย์ให้กับพวกเขา ทำให้พวกเขาสามารถทำให้หิมะตกได้ตามใจ เมื่อพวกเขากลับถึงบ้านจิ้งจอกขาว และเพนกวินตั้งใจว่าวันนี้จะเป็นวันที่พิเศษที่สุดในชีวิต และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความกล้าหาญและมิตรภาพสามารถช่วยให้เราผ่านอุปสรรคต่างได้